ເຈລີນພອນອອກຕົນຍາດໂຍມທຸກຄົນທຸກທ່ານເນາະ. ມື້ນີ້ກະໄດ້ພາກັນມາເຮັດເປ ຫຼືວ່າເຮັດເຕງເນາະ ພໍ່ແມ່ອອກ ເຮັດເຕງ ເຮັດເຕງ ເຮັດເຕງໄວ້ນັ່ງຫຼິ້ນພຸ້ນ ທາງພຸ້ນເນາະ. ເອົາ ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ອອກນະແມ່ເນາະ. ກະ
ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ອອກ.
ສາມະເນນເຮົາກະໄດ້ມາແລ້ວເນາະ ສາມະເນນຂອມມາແຕ່ບ້ານແລ້ວເນາະ ອອກຕົນຍາດໂຍມ. ກະເລີຍວ່າພາກັນມາເຮັດເຕງໄວ້ນັ່ງນະ ໄມ້ມັນເຫຼືອເນາະ ພໍດີໝົດເລີຍໄມ້ກະ ເຮັດເຕງມີຫົວຊິກຸ້ມເຫິງໝົດແລ້ວເນາະ. ພໍດີວ່າເອົາຜ້າອັນນີ້ມັດນຳແດ່ ປະມານນີ້ແຫຼະ ເຕງໄມ້ໄຜ່ພໍ່ແມ່ອອກ. ສາມະເນນແລ້ງກຳລັງເປັນຊ່າງຕໍ່ຢູ່ເນາະຕອນນີ້. ລະດັບສີມືເລີຍ ສາມະເນນແລ້ງເຮັດນະ. ປະມານນີ້ແຫຼະ. ເອົາໄປນັ່ງກ່ອນ ໄປນັ່ງ ນັ່ງນີ້ ໄປນັ່ງ.
ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ. ບໍ່ ເຈົ້າຢຸດກ່ອນບໍ່ ຫຼືວ່າເຈົ້າຖ່າຍໄປນຳ? ຖ່າຍນຳ. ໂອເຄ.
เตียงที่เฮ็ดกะสิประมาณนี้แหละ เพราะว่าไม้ไผ่ที่เหลือเนาะ ไม้ซังไผ่หั้นนะ ก็เลยว่าเอามาเฮ็ดเป็นเตียง <laughs> กะลองเอาลงไปอยู่น้ำเบิ่ง พ่อแม่ออก กะถือว่าใช้การได้เนาะ ตอนปีแล้วๆ หั้นนะ Jobang ได้ไปบ้านโพนค้อแหละ ถืกน้ำท่วม แต่เห็นเขาน่ะ เอาอันนั้นน่ะนะ เอากระพุยเสื้ออยู่ในอันไม้แป้นน่ะนะ ตอกไม้แป้นแบบนี้แหละ แล้วก็เอากระพุยเสื้อหลังมัน แล้วก็ขี่ไปน้ำท่วมหั้นนะ ไปช่วยอพยพหั้นนะ ไปช่วยอันหนีน้ำท่วม Jobang ก็เห็นอันนั้นแหละ ก็เลยมาลองเฮ็ดเตียงเบิ่งนะ พัดมีไอเดียคิดว่า เอ้า กระถังก็มี กระถังยาถ่านเด้ Jobang ก็เลยเอาลงเสื้อเบิ่ง ก็เลยมันฟู พ่อแม่ออก มันฟู ก็เลยได้เอาขึ้นมาไว้แบบนี้เนาะ ได้ลองเฮ็ดเบิ่งอะนะ มันฟูอีหลี นี่แหละ ก็เฮ็ดไว้พอได้นั่งนี่แหละ บางทีมา เฮามาแวะมาเที่ยวก็พอได้นั่ง อันนี้เด็ด ไม่มีฮอดบ่อนสินั่งอะนะ ก็เลยเฮ็ดไว้ มีแน่นหนาไปเลยเนาะ แต่ก็นั่งได้ มีหักเนาะ <laughs> แต่ว่าเหิงไปนี่ก็มีแน่นอนได้ตัวนี้ นี่แหละ สิประมาณนี้ออกตนญาติโยม วัดป่า ยาทานหลักคำเจง มื้อนี้ก็อากาศก็ดีดีเนาะ ยามเช้าๆ ออกตนญาติโยม ยามเช้าๆ อากาศก็ดีเนาะ นี่แหละ Jobang ก็ได้ไปซอยเวเพิ่นแน่เนาะ มื้อนี้ก็ซอยเวทางพ่อออกหั้นแหละ เสริมเหล็กก็ไม่ได้ถ่ายให้พ่อออกแม่ออกได้เบิ่ง แต่ก็มันแบบ เฮาเลยแสงไฟที่เฮาจอดน่ะนะ ตัวเฮาเชื่อมเหล็กน่ะนะ แล้วมันก็อันโละหน้านี่แหละ <laughs> ก็เลยอัดอยู่ แต่ว่าอัดหน้าก็มันฮ้อน บ่หรือว่าแนวเลยเนาะ ทำอิดก็บ่ได้รู้สึกเพิ่นเลยดอก ว่ามานอนตื่นเช้ามาพัดว่าหน้าเป็นคราบหมด อ๋อ หน้ามันลอกหมดเด้ มันฮ้อน สองมื้อแล้วเนาะ ไปซอยเพิ่น ก็เลยหน้าเป็นคราบหมด พ่อแม่ออก นี่แหละ ກໍເລີຍວ່າ ເອົ້າ ໜ້າຂ້ອຍຄືເປັນອັນນີ້ເດ້ວະ <laughs> สมพอรู้สึกว่าหน้ามันจะตึงๆเนี่ยจักหน่อย เพราะว่ามันถืกแสงไฟอันนั้นมันแห้งนะวะ ก็เลยหน้าลอกแหละ ออกตนญาติโยมเนาะ ก็มาเบิ่งมาชมนำกัน เดี๋ยว Jobang ก็สิหาเก็บภาพบรรยากาศให้เบิ่งนั่นแหละ มื้อนี้ก็ได้ นี่ ยามเช้าๆ เนาะ มีต้นกล้วย โหสิงไคเก่า ต้นไม้เขียวงามเลยนะ พ่อแม่ออก ต้นไม้เขียวงามแล้ว ยามนี้ก็ได้ น้ำอยู่นี่กันเนาะ น้ำอยู่นี่ก็อยู่เลยเด้นี่ ต้นไม้ต้นตอสิประมาณนี้ ทางเฮาก็ดอกไม้เห็นบ่ นี่ดอกหลายๆ เนาะ ดอกสีเหลืองกำลังแตกดอกออกเลย กำลังงามเลยนะ พ่อแม่ออก Jobang ก็สิได้จบไปเพียงส่ำนี้เนาะ ให้เบิ่งคร่าวๆ ออกตนญาติโยม ขอบมกขอบเจอที่ติดตามรับชมตลอดมา ก็อยู่ดีมีแฮงทุกคนทุกท่าน สำบายดี